พี่น้องบ่สุขสุขคนบ่สมองสุบอนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้มากินแพรวากินก๋วยจั๊บน้องฝนเป็นกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นใหญ่ผสมใหญ่เนาะพอตกว่าไปพี่น้องน้องฝนกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พ่อใหญ่กินผัดไทยจ้ะ มา ตรวจจัดกันเลยจ้ะเอาสบายดีกล้องเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
ยามเที่ยงยามเที่ยง
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
กินข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้องจ๋าเอายับมาขาหากันหน่อยติ
อ้าวบีบมะนาวที่
มาสิบีบให้เอาเบิดนี่
บ่บ่ต้อง
เปียงเดียวก็พอแล้ววะ
บ่ต้องมันตกเสียง
เปียงเดียวก็พอเนาะ
อืม อืมไม่อย่างนั้นมันหอม
อันนี้หอมจวดจวด
อันนั้นมันติดตึงตาไอ้เจ้าเลยนะ
จวดจัดย้ำมาเข้าใกล้กันหน่อยติพอ
โอ้ยไก่มันก็เยอะบ่ถึง
เออเดี๋ยวกินโนดเออกินโนดไปมันไว้ไว้ไว้ ไปแต่งมาผล ไปให้มาให้แม่นะ เสียวหน้าม้าหนูนี่ แต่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  สูงเลยเอากินของไผของมันอ่ะลุยที
วางไว้นี่นะคะ
ของไผของมันกินเลยค่ะ
อย่าง
ผู้ใดแต่น้อยเขาผัดข่อย มีหอดข้าวผัดได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยไม่ใหญ่อันนี้ แม่จระใจ จะเสียบไว้ก่อยกุ้งมันเนาะไม่ใหญ่ใจเอ้ย อันนี้ของแพรวาจากก๋วยจั๊บนะคะ นี่ข้าวผัดด้วยนะคะ อันนี้ข้าวผัดหมูค่ะกินไหมคะนี่
ไปลองชิมดู
อันนี้ข้าวผัดหมูจ้ะ นี่ข้าวผัดหมูนะจ๊ะ พิดไว้ก่อนจ้ะ รุยของไปของมันจ้ะนี่ พวกเรากับพี่มาคุยน้ำเนาะคนคุยอันนั้นนะคุยบักไอ้คุยบักทวนนะคน แซ่บๆพี่น้องเอ้ย จืดก็ใส่วะ
แล้ว
จืดกับปรุงเอาเหรอวะ คนเธอไปทางบนดีขอยจะไปนั่งข้างหน้า เอาเห็นเอาพักกันไว้ทางนี้ พักมาเออเธอไปข่อยไปนั่งข้างหน้าให้มันเห็นอันนี้ เอาเห็นสวยของข่อยนั่งนั่นแหละเออไว้กลางเออ สั่นละเอาลุยทีนี้ กิน อย่าเซลหน้าม้าหนูตืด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 เนาะ เอาไปลุยทีนี้กิน จวดจัดฝากบุบบับ อย่าติ่งตกเลยเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมากิน ก๋วยจั๊บแค่ว่ากินก๋วยจั๊บน้องฝนกินอันนั้น กินก๋วยเตี๋ยวเส้น ใหญ่ พ่อใหญ่กินผัดไทย มีกะปิเนาะ กุยอ่ะ มันก็ผัก ของใครไม่พอ มันก็จืดตัวน้ำตาลก็บ่มีรสหยังก็บ่มี มันจะเปรี้ยวอย่างเดียว น้ำตาลก็บ่ได้ใส่ จืดจ้องลอง
เห็นผมมันอยู่ยาวเป็นเลย
เออ นั่งดีไปผมเอ้ยหันหน้ามาให้ดีไป นั่งข้างขางจะแยะอยู่หมากับพ่อหมา
ไม่อยากเขาก็
เอากล้องเดี๋ยว มาครัว
ที่กินนี่มีรสตั้งนี้ด้วยเนาะ
ผมบ่ใส่พวกพริกเฮาหั่นดิ
อยากให้กินอีกเนี่ย แบบมั่วเลยเนาะ ใครกิน
ไปไหนละ
เลยไปลึกเว้ย แค่เอาอะไรซอย
เสียมือสวยตัว มีดตัวเนาะพี่น้อง พักตัวขึ้นมา เออ กดกล่องเลย มันก็เปรียบบ่ได้ ขวดด้วย หนักไหมน้ำก็มี ได้หลาย
อืม
ด้านนี้ด้านเดียว ได้พอกินก็บ่หมด ไม่ได้ มีคนเขาจมมาได้หน่อยเนาะ บ้านชาวบ้านจมมาได้หลาย ได้ดี35 บาท 135 บาทสี่อย่าง
ก็ผัดน้อยๆมันยังอร่อยอะ ผัดไปเรื่อยๆ คนก็อยากมีเขาพริกเขาเกลือ
เพิ่นให้ได้ก็ดีนะถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวมา
ถ่ายคลิปเจ้าก็บอกไปตัวที่
เฮ้ย อืมอืมโอ้
เพียงเดียวหาข้าวหาน้ำกินได้พี่น้องเด้อ
มันเป็นแมวบ่
งานออกอยู่มากเลย
จะมาหยำไหม อันนางใส่มาหยำขอต่อ
อือหือ
ได้บอกว่าเขาให้ลาได้เกือบจะหมด เอาไปซะบอกละ
อ้าวไม่เอาเนาะ สาหายไป ไม่แต่ว่าเอาพี่น้องเลย เฮ็ดอีเพียวะ มันยังเบิ่งแต่ที่
ไม่เป็นไร
นี่ก็8 นาที ฮ้อน ฮ้อนปวดพวกพี่น้องเอ้ย กินในฮ้อนคักมัน อาบน้ำกินอาบน้ำฮ้อนไหน กินอาบน้ำมาฝน ฮ้อนไหน จ้าพี่น้อง คลิปนี้มันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้าพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเบิ่งกล้องแหน่ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินพาว่าเนาะพี่น้อง ที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ร้ายจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า เอา
สวัสดีจ้า
เบิ่งกล้องสิตัดหน้าปก พอ